บริษัทปตท.จำกัดมหาชนค่ะปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำณชายหาดชุมชนแหลมฉบังช่วยฟื้นฟูและเสริมสร้างความสมบูรณ์ให้แก่ระบบนิเวศทางทะเล นายธีรนันท์ไกรทองสุขผู้จัดการฝ่ายบริหารคลังภาคตะวันออกบริษัทปตท.จำกัดมหาชนพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตัวแทนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนผู้นำชุมชนโรงเรียนกลุ่มประมงและหน่วยงานต่างๆโดยรอบพื้นที่ร่วมกันค่ะปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำประจำปี 2568 ณ ชายหาดชุมชนแหลมฉบังตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โดยมีนายวีกิจมานะโรจน์กิจนายอำเภอศรีราชาเป็นประธานในพิธีเปิดซึ่งกิจกรรมครั้งนี้จัดขึ้นกันอย่างต่อเนื่องนะคะเป็นปีที่ 13 แล้วค่ะเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและถือเป็นการรวมพลังของบริษัทปตท.จำกัดมหาชนในการอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลด้วยการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำได้แก่กุ้งแชบ๊วยกุ้งกุลาดำปลากระพงขาวและหอยหวานรวมจำนวน 1,360,000 ตัวกลับคืนสู่ท้องทะเลซึ่งจะช่วยฟื้นฟูและเสริมสร้างความสมบูรณ์ให้แก่ระบบนิเวศทางทะเลตลอดจนเป็นการเติมเต็มห่วงโซ่อาหารให้แก่ท้องทะเลในพื้นที่แหลมฉบังแห่งนี้ให้มีความอุดมสมบูรณ์และนอกจากนี้นะคะยังร่วมกันสร้างสรรค์กิจกรรมที่ดีเพื่อร่วมกันพัฒนาสังคมชุมชนและสิ่งแวดล้อมของชาวแหลมฉบังให้น่าอยู่ต่อไปค่ะ
เราก็ต้องดูแลเรื่องของระบบนิเวศทางทะเลนะฮะในแถบทะเลชายฝั่งแถบนี้นะครับซึ่งมีการปฏิบัติการทาง ภาคตะวันออกตรงนี้อยู่นะครับนอกจากนั้นเนี่ยในโอกาสที่ ถึง วาระวันที่ 12 สิงหานะครับซึ่งเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระพันปีหลวงของคนไทยทุกคนนะครับในวาระที่ มีพระชนมายุ 93 พรรษาในปีนี้นะครับก็ถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสเดียวกันด้วยนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยปตท.เราเองเนี่ยเราคำนึงถึงเรื่องของการ ดูแลชุมชนและสังคมนะครับได้รับความร่วมไม้ร่วมมือกัน ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับซึ่งเราก็หวังว่าอันนี้เนี่ยก็จะส่งผลเรื่องของ การสร้างจิตสำนึกในเรื่องการดูแล เรื่องสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ระบบนิเวศก็เพื่อให้สังคมแข็งแรงนะครับร่วมกับสังคมไทยนะฮะปตท.เราจะแข็งแรงร่วมกับสังคมไทยและเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืนครับ